เราต้นเข้าสู่ชั่วโมงที่สองนะครับ ขอความกรุณาร้านเครื่องเสียงนะครับช่วยลิงก์สัญญาณกลับที่เดิมด้วยนะครับ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด กองทัพพม่า ยกพลข้ามฝั่งมาเข้าสู่นครกรุงศรีอยุธยาเพื่อทำการตีซ่องกะหรี่หลังวัดพระธาตุ
Back in time.
แต่วันนี้ครับทีมงานของฮิลตันยกพลเครื่องเสียงรถยนต์ครับ
I live for
บุกนวนครครับเพื่อให้ทุกท่านได้รู้จักกับสุดยอดพลัง เยอะ สักครู่เดียวกับความเซ็กซี่จาก Coyote Lady นะครับ สาวขาวสวยมวยเอิมเสียมเกยบ้านเฮ้ยบจะมาผิวพม่าในไตเดียนอกมาเลเซียบ้านไทยสวีเดน สัดส่วนสามสี่ยี่สี่สามสิบห้าไอ้นั่นแปดโลกว่าเราชั่งมาเมื่อเช้านี้นะฮะ อย่าคิดลึกครับขาขวาของเธอหนึ่งข้างนะฮะ อีหนูที่อยู่ข้างล่างอ่ะอย่าหันพัดลมมาทางนี้นะเดี๋ยวพี่เป็นลม สวยแบบไม่มีที่ติ สวยจนหาจุดติไม่ได้ สวยจนไม่มีที่ติ สวยจนไม่น่าลงมาจุติเกิดเป็นคนเลยให้ตายสิ คือสวยหาที่ติไม่ได้ครับกับความน่ารักเซ็กซี่ของ Coyote Lady สิบล้อเสียหลักยังหักหลบ สวยจนหน้าทำปืนลั่นใส่ คนอะไรไม่รู้สวยไม่เว้นวันหยุดวันพระวันโกน สาวสวยที่เซ็กซี่ที่สุดในโลกครับ จะมายืนโยกย้ายตามจังหวะของเสียงเพลงเครื่องเสียงรถยนต์ตรงนี้ครับ ฝากกันไว้ด้วยนะครับแต่งเครื่องมีแต่เปลืองน้ำมันนะฮะ แต่งเครื่องเสียงมีแต่ความมันกับความมันนะฮะ เยอะ ไม่มีสุภาพสตรีคนไหนนะครับที่ชอบผู้ชายขับรถเร็วนะครับมีแต่พากันไปตายไปตาย ถามว่าท่านวางเครื่องมาประมาณแสนกว่าบาท สอง เจ วี วี ที ไอ Turbo โอ เอช Camshaft สามร้อยเจ็ดสิบห้า แรงม้า ยี่สิบห้า แรงเมียเข็น ความเร็ว สามร้อย กิโลเมตรต่อ แปด วัน
Get ready.
ไม่มีสุภาพสตรีท่านใดครับขับขึ้นรถมาก่อนจะขึ้นรถผู้ชายพี่ช่วยเปิดฝากระโปรงให้ดูหน่อยได้ไหมรถพี่วางเครื่องเจหรือเปล่า ถ้าพี่วางเครื่องมาหนูจะมอบพรหมจรรย์ให้ ถ้ามีผู้หญิงอย่างนั้นจริงอย่าไปคบนะครับนั่นควายนะครับไม่ใช่ โง่ไม่แต่จะพากันไปตายไปตายนะครับมันต้องขับรถเครื่องเดิมๆประหยัดน้ำมันที่เหลือเอาไว้กินเหล้า เครื่องเดิมๆครับ ขับรถไปมือขวาจับพวงมาลัยมือซ้ายกุมกันไปกุมกันมาเหงื่อออกพอเป็นกระใส เปิดเพลงเครื่องเสียงรถยนต์เบาๆจังหวะเพลงเร้าใจเร้าใจ ยิ่งถ้าใส่ทีวีด้วยนะครับทำฟอร์มใส่ซีดีผิดหยิบด็อกนัทใส่เข้าไปอะไรจะเกิดขึ้น มือขวาจับพวงมาลัยเปิดไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวเข้าโรงแรมไปเลย แต่ถ้าขับรถไวครับ นึกสภาพผู้หญิงที่นั่งเบาะซ้าย กูเก่งจะเยี่ยวเหนียวและเลี้ยวมึงก็ไม่หักพวงมาลัยมึงจะดิฟหาพ่อมึงเหรอ กูจะพากูไปตายที่ไหนเนี่ย ขับรถช้าๆดีกว่านะครับปลอดภัย ทั้งคุณและคนที่นั่งด้วยนะฮะ ชั่วโมงนี้แต่งเครื่องเสียงครับใครบอกแต่งเครื่องเสียงแล้วเปลืองน้ำมันนะฮะแสดงว่าไอ้นั่นโง่นะฮะ เครื่องเสียงนี่มีแต่เพิ่มความบันเทิงใจทำให้ท่านขับรถช้าลง ไม่กินน้ำมันนะฮะ หน้าท้องไม่ลายสะดือไม่ดำ หัวนมไม่ช้ำไม่เหมือนภรรยาที่บ้านท่านนะฮะ สุภาพบุรุษทั้งหลายนะครับวิธีเลือกภรรยาที่ดีนะครับสุภาพสตรีที่ดีมีอยู่สามวิธีด้วยกันนะครับ มองแค่สามอย่างที่ผมบอกต่อไปนี้นะฮะ รู้ทันทีว่าผู้หญิงคนนั้นเป็นแม่ของลูกได้หรือเปล่านะครับสำหรับท่านใดที่แต่งงานแล้วก็ต้องขอประทานอภัยด้วย ที่ผมมาพูดให้ฟังช้าเกินไปนะฮะ อย่างแรกจะดูผู้หญิงทำเมียนะครับ หน้าตาสวดทรงองเอวไม่ต้องสนใจไม่สำคัญครับ ของพันนี้เสริมทำแต่งกันได้ ให้ตังเมียไปทำสามพันไปทำศัลยกรรมแม่งทำไสยศาสตร์กลับมาหลอกกูอีก อย่างแรกครับ หากเป็นแฟนกันอยู่นะครับให้ดูที่ตะตุ่มและข้อศอกนะครับ ถ้าสุภาพสตรีท่านใดตะตุ่มด้านข้อศอกด้านให้เลิกกับผู้หญิงคนนั้นทันทีนะครับ แสดงว่าอีนี่นั่งเล่นไพ่ดัมมี่ทั้งวันนะครับวันๆมีแต่โง่กับปี้กับอมนะฮะ หุ่นมันจะคล้ายๆแหม่มโพธิ์ดำนะฮะ ตะตุ่มด้านข้อศอกด้านเลิกไปเลยครับไม่ต้องเอามาทำเมียนะฮะ อย่างที่สองครับอันนี้สำคัญต้องดูนะฮะท่านใดที่เป็นแฟนกันอยู่นะฮะจีบกันอยู่จับแขนภรรยาขึ้นมาเลยฮะ ดูเลยนะครับถ้าภรรยาท่านใดมีรอยกรีดที่ข้อมือนะครับให้เลิกกับผู้หญิงคนนั้นทันทีนะฮะ ถ้าสุภาพสตรีท่านใดมีรอยกรีดที่ข้อมือนะครับอย่าเอาทำเมียนะฮะ มาท่านสงสัยเฮ้ยทำไมมีรอยกรีดที่ข้อมือ ขนาดมือมันเองมันยังกรีดซะหน้าหวาดเสียวและกระเจียวท่านจะเหลือเหรอ ฉะนั้นสุภาพสตรีท่านใดมีรอยกรีดที่ข้อมือนะฮะอย่าเอาทำเมียเด็ดขาดนะครับ ล่าสุดอันที่สามสำคัญมากครับผมเสียตังค์โดยใช้เหตุเสียตังค์ฟรีไปแล้ว หากแฟนของคุณมีของสุดชิ้นสุดท้ายต่อไปนี้นะฮะให้เลิกกับผู้หญิงคนนั้นทันที ถ้าแฟนคุณมีรอยสักนะครับ อย่าเอาทำเมียเด็ดขาดครับให้เลิกกับมันทันที ผมเจอมากับตัวเองแล้ว ไม่รู้แม่งสักวัดไหนแทงไม่เข้า ของเขาดีจริงๆ เสียค่าโรงแรมฟรีเลยกู เพิ่งมารู้ตอนเช้าฮะไม่ใช่ว่าของดีแทงไม่เข้า เสือกโง่ลืมถอดถุงน่องนะฮะ สักครู่เดียวกับโคโยตี้สุดเซ็กซี่ครับ เป็นสาวสวยลูกครึ่งครับ คุณพ่อเป็นนโปเลียน คุณแม่เป็นอิตาเลียน ตัวเธอเป็นลูกครึ่งผสมระหว่างอาเซเชียนและดาเมนเชียนนะฮะเวลาเต้นจะหลังอานนิดนิดนึง สวยเซ็กซี่ดูดีมีชาติตระกูลนะฮะ ไม่หุ่นเหมือนถังแก๊สแบบภรรยาที่บ้านท่านนะฮะเดี๋ยวนี้นะฮะ เวลาใส่เสื้อเชิ้ตทีมองเมียเหมือนแหนมปะย่นนะรัดเป็นป้องป้องป้อง ผู้หญิงดูง่ายๆฮะสมัยจีบกันใหม่ๆจะกินอะไรหรือเปล่าแล้วแต่พี่ ทุกวันนี้แดกหาไม่เคยเรียกผัวครับ กินก่อนสามีด้วยนะครับ รักกันใหม่ๆอะไรก็ได้ แต่เดี๋ยวนี้ใช้เราซักผ้าครับ <laughs> ตีว่าเตียงยังสุดนะฮะ ดูจากลีลาเอวของเธอ
Our instruments. You're on count of four. Play the shit out of this thing. One, two.
อ๋อเสื้อนอกใช่ไหม
This is a new style of music.